อะไร
ที่
มอง
ที่ทิ้งขยะไม่ใช่เหรอ
ดูนะ ดูนะ ดูนะ
น้องดูเขาทำกับเจ๊นี่
ทำไมทำกับเจ๊อย่างนี้
ไม่ใช่ชีวิตจริงเลยนะ
ปิดเสียง
รัตนา นี่อะไร
วางแล้วไม่รู้อะไร
อะไรนี่อะไร
ไม่รู้
หนูทิ้งเอง
ดูนะฮะ เมื่อกี้เมียหาน้ำกะทิ พอดี FC มาเยี่ยม ซื้อลอดช่องมาฝาก แล้วเมียก็ถามว่าพี่แล้วลอดช่องกินกับอะไร ผมก็ค้นหาผลปี้หมดเลย นี่ อยู่ใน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 ในถังขยะ อืม อยู่ในในถังขยะ
มันพี่ดูดีมันมีฟองอ่ะ พี่บอกอะไรที่เป็น
ถามว่าใครเอามาทิ้ง นี่ ใครให้คุณทิ้ง
กูไม่เคยจับมือกูเลยนะ
ก็มันอยู่ที่นอนคุณแล้วคุณจะโทษใคร
ใครเอามาตั้งที่นอนล่ะ
ลุก
พูดอย่างนี้นะ พระสงฆ์บอกให้บอกที่วัดเลยนะ คนจะรู้เยอะเลยมาโนดก็จะ
ลุกเร็ว
น้องดูเขาทำกับเจ๊แน่
อย่ายุ่งกับเจ๊ได้ไหม
ลุกเดี๋ยวนี้
อืม
ลุก
ใช้คนแถวนี้แอบยิง คนก็พูดไว้เลย
เคลียร์กัน
มาเคลียร์อะไรล่ะ
นี่มันของกินแล้วเอาไปทิ้งทำไม
โอ้ยกูไม่ได้เคยจับทิ้งเลยนะ
แล้วใครจะทิ้งก็อยู่ในที่นอนคุณนะ
ไม่ต้องมาชี้อย่างนี้นะ คนบ้านตายเขาบอกถือปืนเต็มเลย
นี่ฮะ เขาซื้อลอดช่องมาฝาก แล้วลอดช่องบ้านแกไม่แดกน้ำกะทิเลยจ้า
น้องดูเขาพูดนะนะ
ไม่ต้องหาพวก
ทำไมพูดเจ๊งี้
ไม่ต้องพวกหาพวก เพราะมันอยู่ถังขยะเนี้ยมันอยู่
โอ้ยกูไม่เคยจับวางเลยมึงเนี่ยแหละไอ้ตัวเหี้ยวางอะเดี๋ยวกูจะบอกคนมันตายหมดเลยนะเขากวักมือเรียกพวกกับเราไว้หลายเรื่องแล้วถือปืนให้ดูด้วย
ดูนะ ดูนะ เขาซื้อรถช่องมาฝาก แกจะกิน เส้นรถช่องเปล่านะ
กูไม่ได้แดกอะไรเลยนะ กูจะบอกให้พระสงฆ์เทศน์ในวัดเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวไม่ต้องเรียกน้องน้องน้องนะ ไอตัวน้องอะตัวดีเลย ไม่รู้ว่าระหว่างน้องกับรัตนาเนี่ย ใครเป็นคนโยนทิ้ง แต่
กูจะให้คนแอบยิงมึงเลยพระสงฆ์สั่งไว้
แต่
ไม่ต้องมาแต่ น้องจ๋า
ไม่ต้องน้องจ๋าไม่ต้องหาตัวช่วย
มึงก็ต้องมาอยู่บ้านกู
ไม่ต้องหาตัวช่วย
เอ๊ะชีวิตจริง
แกจะกินลอดช่องธรรมดาเหรอ
ไม่เคยหยิบอะไรกินเลยนะ
ก็มันอยู่ในที่นอนคุณนะคุณเอาน้ำกะทิมาทิ้งทำไม
โอ้ยดูแต่งเรื่อง
ใครแต่ง
น้องจ๋าช่วยเจด้วย
ไม่ต้องมาช่วยจงช่วยเจ๊หรอก
เดี๋ยวชีวิตจริงก็จะเกิด
เนี่ย เพราะถังขยะมาอยู่ในที่นอนคุณนะ
โอ้ยมึงเนี่ยมาวาง
ป้า ผมยังไม่ได้เจอป้าวันนี้ผมรับแขกตั้งตั้งแต่เช้า
มึงรับแขกอะไรละบ้านของกูอะ คนแถวนี้ก็พูดกันเลยรัตนาใจเย็นๆนะ
ไม่ต้องใจเย็น
คุยกับหมอโนดแล้วเดี๋ยวมาโนดมา
ไม่ต้องใจเย็น ถามว่ากะทิขาวทิ้ง
น้องดูมันถามเจ๊เนี่ย ไม่สบายใจเลยนะ เดี๋ยวจะคุยกับพระสงฆ์
ไม่ต้องมาเข้าข้าง ไม่ต้องมาเข้าข้าง
ไม่ใช่ความผิดของเจ๊
มึงไม่ต้องมาอยู่บ้านกู
มันไม่ใช่ความผิดของเจ๊
แย่คนมันตายถือปืนกันหมดแล้ว
แต่กะทิมันอยู่บนหัวที่นอนคุณน่ะ
มึงเอามายัดทำไมล่ะ กูไม่เคยยัดของเสียของหายอยู่ที่นอนกูเลยนะ
อ่ะเดี๋ยวจะค้นให้ดู เดี๋ยวจะค้นให้ดู
โอ้ มันแต่งเรื่องนะมันทำเจงบ้างมันต้องมาลื้ออย่างเงี้ย
เดี๋ยวจะค้นให้ดู เจ๊ ยิงทำไม
น้องดูดิ
อย่าจับเลยนะ
เยอะเลย
เดี๋ยวกูจะบอกคนมันตายเพื่อนพี่นอนเยอะโอ้ย
มีอะไรมาแอบแม่ย่ารู้ไหม
โอ้โหกูไม่เคยเอาของอะไรไปกินในนี้เลยนะน้อง
ชอบเอาขนมอะไรมาแอบชอบเอาขนมอะไรมาแอบ
ตอนนี้ไม่มีแล้วแต่และ
ไม่มีได้ไง น้ำกะทิทิ้งในถังขยะ
หนู
ไอ้นี่มาชี้ไม่ใช่คนบ้านกูเลย
ของคนบ้านเดียวกับแกแหละ
สนตีนแน่
เฮ้ย
คนมาตายเขาพูดกันว่าอะไรเพื่อนไม่นอด
หนูให้วางชั้นๆแล้วไม่มีการเก็บอันนี้แล้วของ
พัฒนาใจเย็นๆ
อย่าอย่าอย่าเข้าข้างกัน
แก ไม่ได้เข้าข้าง
มาค้นของกูนะ กูจะบอกตำรวจเพื่อนพี่โนดเยอะเลย
เดี๋ยวเจ๊บอกไปเลย
อย่าเข้าข้าง
พระสงฆ์ก็พูดแล้วเทศในวัดแล้ว
อันนั้น FC ส่งมาให้เจ๊
เดี๋ยวก่อนชอบเอา
แล้วมาลื้อในของเราทำไมในที่นอนของเราเนี่ย
อย่าไปยุ่งของเจ๊ได้ไหมะ
เดี๋ยวบอกพี่โนดพี่ศักดิ์เนนนำตำรวจมาเยอะเลย
อืม นี่กับ กระเป๋าใครกระเป๋าใคร
ของยาย่า
อย่าย่านะนี่ไม่ใช่กระเป๋าใครนะอืมอ๋อนี่รอดตัวไป
ไม่ต้องมาชี้อย่างนี้นะไอ้นี่ไม่ใช่บ้านกูเลย
อืม
เออ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
พระสงฆ์พูดอย่างนี้เลย
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอามา
ใช่
มาดู มาดู เอาเงินมาแอบ
โอ้เอาเงินอะไรวะนะ
เงินของใครเจ๊
นี่เอาเงินมาแอบเนี่ย
มันนั่นแหละวาง
มาดิมานี่ดิ มานี่ดิ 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 เอามีดบลูทูธอีกแล้ว มานี่ดิ
ไอสัตว์
ขโมยเงินใครเข้ามา
โอ้ยมึงนั่นแหละเอามาวางกูเงินของกูกูก็ไม่เคยวางงี้หรอก
เงินใคร
เงินกู
เอามาสิมาล่ะ
เดี๋ยวก่อน เงินใคร
เราไม่เคยวางเลยนะเงินอย่างเงี้ยเจ๊
เงินใคร
เงินพี่เนี่ยให้หนูว่า
อ๋อ
ให้หนูให้หนูด้วย
แหม จะเอาตั้งหน่อยคือเมียผมเนี่ย เป็นโรคจิต
ตู้เย็น
เงินเนี่ย จะมีหมด เพราะเขาเชื่อว่าเนี่ยนะเขาเขาจะชอบเอาเงินวางไว้ในห้อง โดยเฉพาะเนี่ยในตู้เย็นก็มีเขาเขาจะอ้างว่ามันคือเงินเย็นไง
โอ้ไม่เคย
ความสุขเนี่ยถาม
นี่นี่นี่
น้องเจ๊ไม่เคยทำอย่างนี้เลย
เจ๊ถามเจ๊ดู
ไหนว่ามี
นะ
นี่ห้าร้อยแม่
เออเนี่ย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 คือเขาเขาเมียเมียเมียผมเป็นคนถือเคสมากเลยหาว่าเงินเย็น
อันนี้ไว้ที่ช้อนที่ของกิน
ห้ามขโมยนะเห็นแล้วอะอย่าขโมย
กูไม่เคยหยิบเงินทำแบบนี้เลย ไม่ใช่บ้านกูเลยได้อย่างนี้
เดี๋ยวเข้ามาแล้วไม่เจอเงินอะแสดงว่ารัตนาเป็นคนขโมย
เออ
โอ้ยไอ้สัตว์
ถ่ายรัตนาไว้ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมขอตัวไปหนึ่ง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 นาที
นี่มันอย่าแต่งเรื่องอย่างนี้นี่บ้านของฉันชีวิตจริงไอ้นี่ไม่ชีวิตจริงพระสงฆ์ย้ำอย่างนี้เลย
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวเดี๋ยวฉันมา เดี๋ยวฉันมา
เออ
เดี๋ยวฉันมา เดี๋ยวฉันมา
นั่นน่ะมันเอาเงินฉันไปน่ะ
ฮะ
เราเอาเงินเราวางเงินไว้ของเราเอาไปทำไมล่ะนะ
เจ๊งั้นก็มีเจ๊ช้อน
ทำอย่างนี้นะพระสงฆ์ก็รู้ก็จะบอกว่าจะรายงานตำรวจมันโนดก็จะมาเยอะเลย
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
สรุปเมื่อกี้เจ๊เข้าตังเจ๊ไปปะ
นั่นแหละ
แน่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 
อ๋อ แกเริ่มโกรธแล้วพี่เอาตังแกไป
เราวางไว้ในบ้านไอ้นี่ไม่ใช่ตัวในบ้านนี้เลย
แน่แน่
พระสงฆ์เน้นอย่างนี้เลย
แน่แน่คือเมียผมอะเราก็จะมีนี่เอกตรงไหนถ้ามีช้อนมันก็จะมีเงินต่อ
โดูนั่นดูนั่นกูไม่เคยวางเงินอย่างนี้เลย
เอ้ยเนี่ยเนี่ย ช้อนเงินช้อนทองฮะ
ดูนะน้องเจ๊ไม่เคยวางเงินอย่างนี้เลยนะ
เออ
เฮ้ยหนูไม่ออกเนี่ยเนี่ยเนี่ยติดอะไรไม่รู้เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
อุ้ย ไอ้ตัวเฮียเนี่ยมารายงานบ้านกูเนี่ย
ก็จะมีเงินช้อนเงินช้อนทองเนี่ยเขาวางไว้เต็มเนี่ยเนี่ยมีมีเนี่ยเนี่ยเนี่ย
จะบอกพี่โนให้เอาตำรวจมาแอบ
เอาเก็บไว้
ถือเทสเอาเคสเอาเคสช้อนเงินช้อนทอง
เก็บดี
อืม เดี๋ยวดูตรงนี้ใหม่
แต่งเรื่องบ้านกูเลยไอ้หน้าส้นตีน
เมื่อกี้ เอ้า เมื่อกี้มีเงินวาง ตอนนี้มันหายไปไหน
กูไม่ได้หยิบเลยนะ
เฮ้ย หายแบบแบบเลย
ก็มึงหยิบใส่ใส่ตัวมึงเนี่ยนะตะกี้เนี่ย
ๆอ่ะใช่เดี๋ยวเจ๊ค้นเลย
หยิบตอนไหน
เจ๊ค้น เจ๊ค้น
ก็กูเห็นมึงหยิบตะกี้นี่ไอ้หน้าด้าไอ้หน้าเหี้ยไอ้หน้าควาย
เฮ้ย
อย่าพูดเรื่องเงินของขึ้น
ค้นตัวคุณก่อนไหม
มันคนของกูนะกู
เอาแสดงว่าเงินอยู่ที่คุณ
ส่วนตัวของกู นี่มาชี้อย่างนี้ได้ไงน้อง
เออ
เดี๋ยวก่อน ผมว่าต้องแอบไว้ในที่นอนแน่นอน ผมว่าต้องแอบไว้ในที่นอนแน่นอน
ก็ที่นอนของกูกูก็ต้องทำของกู
เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน
มึงมาย้ำในที่นอนกูทำไม
เอออย่า
อย่ายานะ
น่ะน้องดูนั่นนะ
อ่ะเรามาเลยนะ
เพราะเมื่อกี้
กูเอามีดก่อน
อ่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มึงต้องไม่ได้ไม่ได้แล้วนี่เป็นคนบ้านกูเลย
ไม่ได้ไม่ได้ห้ามหยิบนั่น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 
คนบ้านเหนือบ้านใต้รู้กันเลย
นั่น
หล่น
นะ
นั่นนั่นทำร่วงอีกทำร่วงอีก
มีเก็บด่าแต่เก็บ
รับผิดชอบ
เอามาดูดิ
อย่ามา
มาดู ผมเห็นเงินแล้ว
หายเจ๊เดี๋ยวเขาค้นเงินเจ๊เปล่า
มาดิมาดูดิ มาดิ มาดิมาดิ
มึงไปเหยียบด้วยที่นอนกูอย่างนี้กูจะบอกคนบ้านใต้แอบยิง
มาดิ มาดิ
ไอ้สัตว์
มาดิ
ไอ้สัตว์
มาดิ
กูไม่ไป
มาเป็นพยานครับ กล้องถ่ายครับ
ดูมันทำของเจ๊น่ะ
ดู
แต่งเรื่อง
ทำไมทำกับเจ๊อย่างนี้อ่ะ
เมื่อกี้เงินก็หาย มานี่มาใกล้ๆตรงนี้ก่อนยังยังยังหยิบได้ดิก่อน
โอ้โหอ่ะหยิบไม่ไม่
ดูนะดูนะครับทุกคน
ไอ้สัตว์มาแต่งเรื่องของเราหมดเลย
เฮ้ย ตังค์อยู่นี่
ตังค์ใครเจ๊นั่นของเจ๊ไม่เหรอเขาอยู่ใต้หมอนของเจ๊นะ
มึงอย่ามาทำเป็นหลังบัญชาการอย่างนี้ไอ้ปากส้นตีนพระสงฆ์พูดไว้เลย
นี่ เห็นไหม แล้วเงินแบงค์นี้คือเงินแบงค์เดียวกับที่อยู่ในเก๊ะแสดงว่าเมื่อกี้ที่ชวนกันคุยคุณไปหยิบเงินมาใช่ไหม
โห ไอ้นี่มาวางเองและไอ้หน้าหีหน้าเหี้ยเดี๋ยว
นั่น
เดี๋ยวครับ
ชีวิตจริงกูจะบอกคนมันตายเลย
คุณ คุณไปยืนก่อน
กูไม่ยืน
ไปยืน.